อะไรไม่รู้แต่ว่าอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดห้าในฝัน เนี่ยเนี่ยมันเกี่ยวกับเลขนี้เลยครับ ก็ชอบมากวันนี้ผมคิดว่าผมจะซื้อตัวเดียวนี่แหละ คือคนจะถูกซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวมันก็ถูก คนไม่ถูก ซื้อร้อยเลขมันก็ไม่ถูกนะมันแล้วแต่ดวงครับ แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญของแต่ละคน เหมือนงวดอาจารย์ให้เก้าเจ็ดเก้าถ้าเราทุ่มเราก็ได้ใช่ไหมเรามาทุ่มงวดแปดอย่างนี้ก็มีเขาอั้นยังซื้อกันอยู่เห็นไหม
แม่ทุ่มแปด
โอ้เรียบร้อยดี แปดอยู่ไหน
แปด แปดสามตัวเลยอ่ะ
แต่แม่เขาไม่ด่ามากเหมือนเดิม
ไม่ด่า
ไม่ได้
แม่บอกว่าถูกน้อยถูกมากแม่ก็จะมา
จะไปด่าอะไรอ่ะ บอกเดี๋ยวมันจะไปเอง
จะไปเอง
นี่แหละปู่จะให้คนแบบนี้แหละคนที่ศรัทธาคนที่แบบมีใจบางคนผมก็ไม่เข้าใจนะเวลาเขาซื้อไม่ถูกเขาโทรมาด่าพ่อผม เนี่ยโพสต์ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ผมเต็มอยู่เมื่อกี้นะครับ ไม่บอกเอ้าผมผมผิดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่ามันคือแนวทางเนาะถ้าผมรู้ผมก็ รวยไปแล้วเป็นเศรษฐีไปแล้วใช่ไหมล่ะเราก็ให้ไปนะครับก็มันแล้วแต่ดวงด้วยนะครับคนเนี่ยโพสต์ด่าผมเต็มอยู่ช่วงนี้นะครับแล้วก็เพจเพจปลอมมันทำไปทั่ว เลขไม่เข้ามันก็ไปว่าเข้าอย่างเงี้ยมันก็เอาคลิปที่ผมเคยกรีดไปว่ามาเต็มเต็มคนก็เข้าใจผิดกันนะครับหรือว่ามันเอาจังหวะที่ผมเมาห้าวเป็นไงเป็นไงที่เราแบบแอบขี้คุยหน่อยมันก็เอาไปลงให้คนหมั่นไส้ผม อ่ะเดี๋ยวจะมีใครถามอะไรอีกไหมครับเดี๋ยวจะพาไหว้ปู่ อ่ะเดี๋ยวมาไหว้ปู่เนาะไปละไม่ทุก
เดี๋ยววันนี้จะพักอำเภอนี้เนี่ย
โอ้พักแถวนี้เหรอครับ
จะพักอยู่บริเวณของของปู่นี่แหละ
แถวนี้ค่ะ ต้องเฝ้าอาจารย์เปิดดวงอีกเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราไหว้ปู่ก่อนเนาะ ยังไงเจ็ดห้าใครเห็น อ่ะ พนมมือขึ้นตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อานันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทาอานันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทาอานันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ โยนาคะ ขันธปริตัง บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ขอพรขอยาวๆเด้อมันมันถูกถูก เรา วี ไอ พี เลยนะเนี่ย
นี่ก็วาสนาเลยบอกว่า
ครับ
บอกว่าปู่ไม่อยู่เนี่ยบอกมาต้องมาลองพูดไปอยู่ในรถแล้วต้องไปไหนจะต้องเจอว่างั้น
อืม ครับแต่ว่าคุยงานกันอยู่ทิ้งไว้นั่นแหละนะ แล้วแต่งานแต่เงินต้องมารับ เอฟ ซี ก่อนครับ บางคนก็มาจากอังกฤษก็มีไกลด้วยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะเบิกเนตรให้ทีนี้ ก็จะได้มีโชคมีลาภกันนะครับเนาะบางคนก็บุญมีกรรมบังเอายังไม่ได้ก็มี ถ้าเรามาเจอผมตอนตั้งแต่แปดงวดติดที่แบบแม่นๆเชื่อไหมลูกศิษย์ยุคแรกผมหมดหนี้กันทุกคนแล้วแต่ว่าผมสั่งให้เขาเลิกเล่นไปแล้วเพราะว่าถ้าหมดแล้วก็ ครับ ผมบอกผมได้หลายอยู่ครับได้ได้หลายมากเพราะว่า ไปฟังเมืองดีๆผมมักเลขธูปแห้งคือสาเหตุที่ชอบเลขธูปก็คือบุญผมหมดใบแดงมันไม่เข้าแล้ว ผมเลยบอกว่าเอ้า เฮียงกระซังซื้อเลขธูปผมก็ซื้อแปดศูนย์แปดเจ็ดกลับไปก็มาซื้อแล้วซื้ออีกนะครับซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกแต่ว่าลอตเตอรี่พอถือลอตเตอรี่สองร้อยยี่สิบใบบ่มีเจ็ดแปดแต่ว่าตรงที่เรารู้กันนะได้เยอะก็ได้เป็นหมื่นอยู่ ได้เป็นหมื่นก็เป็นล้านอยู่ <laughs> มันบอกแห้งไปมีกล่อง ครับอ่ะ ก็ได้หลายอยู่ครับได้หลายได้หลายเติบแต่ว่าหลายกับพ่อดอกเพราะว่าก้อนนั้นก็เหมือนหลายกัน ใช้นี่สามงวดที่แล้ว เพราะว่า แต่ว่างวดหน้านี่คิดว่าน่าจะกลับมาแล้วถ้าไม่เข้ามันก็ไหลไหลเรื่อยๆเลขเรามันจะเป็นแบบนี้แล้วถ้าคนตามน้อยนี่ บุญเราจะเยอะแต่ถ้าคนตามเยอะดังมากๆนี่ไม่ออกก็เห็นมาแล้วครับแล้วก็ ชอบสุดก็คงเป็นหนึ่งเจ็ดห้านี่แหละวันนี้ชอบชอบกว่าเลขธูปอีกนะหนึ่งเจ็ดห้าอ่า ก็จะตัดเล่นแต่ว่าเลขธูปผมก็ตัดผมเอาหมดแหละ อย่างน้อยเราเอาไว้หมดตัวละห้าบาทก็ยังดีเนี่ย ถ้าเราตัดตัวไหนออกสังเกตมันออกตัวนั้นเลย เหมือนเลขธูปนี่แปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเราอาจจะซื้อแต่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปด แปดเจ็ดเราไม่เอามันก็ออกหรือว่าบางคนเอาแต่บนบางคนไม่กลับบ้าง เหมือนลอตเตอรี่ผมตัดสินใจเอาแต่แปดเจ็ดเห็นไหมมันออกเจ็ดแปดนะสองร้อยยี่สิบใบคิดดูเดี๋ยวถ้าตีเป็นเงินล่ะเสียดายครับ เหมามาเมินครับ ไปเปิดเบิ้งเฮ้ยคิดในใจอย่างน้อยก็ต้องถูกแล้ววะสองร้อยยี่สิบใบนี่ มีแต่แปดเจ็ด <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะเบิกเนี่ยให้น้องพนมมือขึ้นในระหว่างนี้อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดาให้รับตาแล้วก็ขอพรเอานี่ให้ครับ ตั้งจิตตั้งใจ ปริตวานะเมตังพระเมตตาปทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสัตเตกาเมจะลุเปกิริสิขะละตะเตจันตะลิเขวิมาเน ทีเประเทยคาเมตรุวนะคะเนเคหะวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวา ทะละทะละวิสเมยัคคะคันธพนาคาติฐานตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเดวินโตทิพพะจักขุนิโตดายิ เมตตัญจะมหาลาโภปโยนาถาทังอธิตัง นะมะสุวิมาตินะมะสุวิมาตินะมะสุวิมาติ เดี๋ยวเราเอามาเคาะได้เลยครับ มันมีกระเป๋าแล้วครับ นะมะสุวิมาติได้แม่เด้อสาธุเด้อสาธุ นะมะสุวิมาตินะมะสุวิมาติ นะมะ
นี่เอามามาลูก
นะมะสุวิมาติ
เอ๊ะ
โอ้บูชาเหรียญแม่นบ่บอก
มารอบแรกแล้วค่ะ เจ้าชุมพรหมดแล้วค่ะ
โอ้ชุมพร
พรค่ะ
พี่เขาบูชาเหรียญชนะจนนะครับรุ่นแรกแล้วก็มีแค่ร้อยเหรียญในโลกนะครับเนาะ
ชุมพรค่ะ ค่ะ อ่า นั่นแหละค่ะ
คือ
ถูกใจเลยคือตาเลย
คือได้บูชาปูครับ
มักค่ะ
อืม
พ่อเข้าไปเนี่ยก็
ครับ
จ่องเลย
มากเลยเอาดีแพงดีสุดทวงสำนักพร้อมครับมี number พร้อมอันนี้ number ยี่สิบห้าเนาะ
ค่ะ จ้ะ
โอ้ สาธุนะครับเด้อเหรียญที่ยี่สิบห้าเด้อครับเด้อมีแค่ร้อยเหรียญเด้อในประเทศอนาคตเหรียญละล้านครับคอยดู
อ่า
สาธุนะครับ
ค่ะ
โอ้กำไรชนะจุดนะ
ค่ะ
แต่มีเลขกำกับเลยครับเด้อกำไรก็มีแค่พันเซนในประเทศเด้อครับเด้อเก็บไว้ดีๆเด้อใส่คือกันเลย
กันจ้ะ
สาธุนะครับ โอ้ลอตเตอรี่แล้วนี่นะมะมาสีเด้อสาธุนะครับเด้อ
ได้ดวงหอดดวงถึงอาจารย์โลด ฮะ จะได้มาอีกให้ดวงฮอดดวงถึงอาจารย์โลดค่ะ
สาธุครับ ครับเนาะ
ค่ะ
นะมะมา
เฮ้ยจำยัง
โอ้ตะบุประการหมดครับ
ว่าตกลงใจ
เด้อแม่เด้อให้ เอาตามตามแตกแล้วเขาว่าแม่นะ
เอาถ่ายรูปไว้
เด้อ มามาสาธุเด้อพ่อเด้อเฮงๆรวยๆนะครับเด้อนะมาสุมาติเด้อสาธุ
ให้มันหน่อยให้มันหน่อย
ครับได้ครับเคาะเคาะหมดหรือยัง
ตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้
หมดแล้วบอก ยาวอีกก็ได้
อาจารย์มาจากบ้าน เขารักอาจารย์มากเลยค่ะวันนี้ คนนี้ก็รักอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช้กล้องหน้าเลยคนเนี้ย
อาจารย์มาก
สาธุเด้อสาธุครับ
สาธุ สาธุเอาที่ล่ะสาธุเอาที่ล่ะเบิ่ง
อ่ะถ่ายรูปบ่
ค่ะ จับ
เดี๋ยวให้พี่เสื้อแดงถ่ายให้ก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเราต่อแถวถ่ายรูปก็ได้เด้อ
เอา
ไปขั้นคอกับจังบอกเด้อ
เอาก็บ่ใช่เบิ่งคนแล้วแล้ว
เอาเอาทีละกลุ่มไหมเอาทีละกลุ่มไหม
คุณผมค่ะ
มาจากไหน ลูกมาลูกมา
ช่วยทุกกลุ่มไป
ลพบุรี ไปลพบุรีเพื่อน
ได้ครับได้จับได้ครับ ครับกอดได้กอดได้ครับ ออกไปไหมลูก
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ไปไป
บอก เดี๋ยว เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวถ้าห้องเต็มเนี่ยห้อง ไอ้ทักประสานไปแล้วว่าแม่เนี่ย
ทักไปแล้วค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้า เหลือห้องห้องใหญ่เหรอครับ ห้องห้องใหญ่หรือห้องเล็กที่เหลือ เดี๋ยวให้ให้ให้พี่ทักโทรแป๊บนึง อ๋อเดี๋ยวนะครับโทรโทรมาหาเจงไงไอ้
เดี๋ยวมันมันนั่นนะ มัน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 มีผู้ไปจัดห้อง
แม่น บ่มีคนไปทำความสะอาด
เดี๋ยวบอกอาจารย์นี่ แล้วก็ให้แม่มาเที่ยว นี่ไหม
จากบอก
เสียดายนะเสาร์อาทิตย์ที่ก็ส่ง แม่ไปซักผ้าไปยังไงก็ได้
ของไหนของเจ
เร็วมา ดวงมาถ่ายนะโอ้มาบ่อยแล้วใกล้ใกล้ๆเอาเลยค่ะ มาจาก ไอ้คุณแม่ค่ะอาจารย์
ไปเบิ้งหมดแล้ว
อันหนึ่งสอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะก่อน
อาจารย์รู้ไหมคะมาจากไหนเนี่ย
สมุทรปราการ
เลยค่ะ เอฟ ซี ตัวจริง
ครับ อันนี้มาไกลชุมพร
เดี๋ยวแม่ให้คนเข้าไปเคลียร์ห้องให้อยู่ครับ
ที่ปอนทั่วไปเที่ยวเช่นกันบอกนี่ คน
ขอบคุณมากครับ
ไปเฮาเว้ยกรมชุมพรมาเว้ย
แม่นั่งก่อนเนาะ
มามา
ของแม่
แล้วคือหวยจะได้มาบ่ายครับ ที่กว่าอาจารย์นี่ล่ะมาลูก เนาะไอ้ดวงถึงกันโลด
แบ่งให้เกินมั้ง